เองว่าไง
อะไรวะ
เองเองคิดว่ามันพอจะแต่ข้าไม่ใช่คนเห็นแก่กินนะดิ ข้าว่าเขาอาจจะให้เป็นมารยาทก็ได้นะเอง เองคิดเหมือนข้าปะ
ไม่ เขาตั้งใจให้แหละ
แบบไม่ได้มี
ข้าได้ยินมาว่าเขาจะให้เองทุกวันด้วย
ไม่ได้ ใช่เหรอเองรู้ได้ไง
ใช่ใช่ เขามาคุยกันยืนคุยกันอยู่ตรงเนี้ย
ใช่เหรอแต่ข้าจะให้เขาแค่ถึงวันแค่วันนี้นะ
ใช่ใช่ ใช่เหรอ
ใช่
ทำไมวะ
เพราะว่าพวกเนี้ย ข้าจะไม่ให้เขา
ดอกไม้เหรอ
ไม่ให้แล้ว
วาเลนไทน์นึกว่าจะให้ดอกไม้
เองให้อะไรบีนอ่ะ
ให้ให้ให้ทำไม
เอ้าเองให้ดอกไม้บีนดิ
อ่ะเหรอ มันแพงอ่ะไอ้เหี้ย
เออ เองเป็น เองซื้อต่อข้าปะ
ไม่เอง เอง
เองซื้อต่อข้าปะ
เองถ้าข้าซื้อดอกไม้ให้วีนะข้าว่ามันด่าข้าแน่ๆละเอาจริง
ไม่ไม่ไม่เองซื้อต่อข้าไหมข้าขายถูกถูก
ๆเยอะเหรอ
ข้ามีเยอะ <laughs> เองเยอะมาก ไม่ได้เยอะธรรมดาเยอะมาก ข้ามีช่อ สิบกว่าช่อแล้วก็มี
โห เองสะสมเหรอวะ
มีดอกอีกสิบดอกมีช่อประมาณสิบช่อมีดอกอีกสิบดอก
ใครเอาให้ใครให้เองมา
ข้าซื้อตั้งแต่งานนู้นอ่ะข้าเก็บไว้ให้ผู้ชาย
อ๋อ อืม
<laughs> ถูกไหม
ซื้อต่อดิ
ดีไหม เองเองจะเอาเป็นช่อหรือเอาจะเป็นดอก เองจะเอาเป็นช่อหรือเอาเป็นดอก ฮะ ไอ้แข็งหูดับอีกแล้ว ฮัลโหลเองได้ยินเปล่า
ฮัลโหลฮัลโหล
เออมาแล้ว
เออ
ไอ้เหี้ยดับบ่อยจังวะ
ไอ้เหี้ย พูดพูดอยู่ดับเฉยผมงงมาก
ไม่ไม่ไม่เองจะเอาเป็นช่อหรือเอาเป็นดอก
เอาเป็นช่อ
เอากี่ช่อเอาช่อหนึ่งเหรอ
เอง เอาช่อเดียว
ช่อช่อปกติเขาขายเท่าไหร่
ในในร้านเหรอ
ใช่
ในร้านน่าจะหมื่นหนึ่งมั้ง
อืมเพื่อนกันหมื่นห้าแล้วกัน
เอาไอ้เหี้ยก็ไปซื้อร้านไม่ง่ายกันเหรอวะงั้นอะ
<laughs> เองอ่ะเพื่อนกัน เพื่อนกันเองว่าเท่าไหร่
สามพัน
โอ้โหสี่ได้ไหม สี่สี่
สาม
กำลังดีค่าประกาศขายสี่พันนี่คือเขารีบซื้อค่าเลยนะ
ขอเพื่อนค่า ค่า ค่าค่าคือแบบค่าค่าเป็นตัวสื่อกลางความรักให้เองเลยนะเว้ย
เองความรักเหรอวะมันอาจจะไม่ใช่ความรักก็ได้ใครจะไปรู้
เฮ้ยมันจะไม่ใช่ความรักได้ยังไงคือส่งข้าวส่งน้ำกันคือไม่มีใครทำหรอกจริง
โอ้เยอะแยะไอ้แข็ง
กระเป๋าสองสี่หกครับ
ๆไม่ม
ได้ได้ได้
ี ขนาดค่าเป็นแฟนกับบีค่ายังไม่ได้แล้วเนี่ย
สามพันห้า นี่มันก็แค่แรกๆกันแหละเอง
สามพัน
สามพันห้าไอ้แข็ง
สามพัน
สามพันห้า
ก็คือข้าวมันข้าวมันเป็นสื่อกลางความรักนะเว้ยเองคือแบบข้าคบกับปีนก็เพราะข้าวนะเว้ย
เองแต่สามพันห้า แต่สามพันห้าเห็นไหมเองเป็นสื่อกลางค่ะฮะไม่ใช่แค่ข้าวแค่เราหิวก็กิน
ฮะ ไม่แต่คนที่ให้คือแบบพอพอมันได้กินของคนที่ให้คือมันอร่อยกว่าไงเองคือแบบรู้สึกใช่ตื้นตันแล้วก็ปลื้มปิ่มอะรู้สึกมีแรงทำงานอะ
ใช่หรอ น้ำน้ำตาจะไหลอย่างเงี้ยหรอไม่ไม่แต่สามพันห้าไอ้แข็งเขาในร้านเขาขายหมื่นหนึ่งสามพันห้าเองจะซื้อได้มาสามช่อเอยเองเองเอง
ใช่ใช่ โอ้ทำไมเอง
เอาไอ้ฟี่ไอ้เด็กนี่
โอ้ย
<laughs> อะไอ้แข็ง
หน้าทิ่ม
อะว่าไงสามพันห้า สามพันห้า
แค่แค่ สามพันห้าก็สามพันห้างกจังวะเพื่อน
ความจริงมันต้องสี่พันนะ สี่พันถึงห้าพันเขาขายกันครึ่งราคา
เฮ้ยเองเพื่อนไง
เองครับเอาไปวางตลาดกลางดีเปล่าวะ
มีเพื่อนนะ
แบบว่าฮะใครมันจะ
ไม่ตลาดถ้าถ้าตลาดกลางมันก็เสียค่าไอ้นี่ดี
ซื้อไปวะ ก็ข้าไปขายสักหกพันเนี่ยข้าว่าก็ขายได้แต่ข้าไม่ขายหรอกเก็บไว้เลยอะ เพราะว่าข้าอยากจะบอกว่าต้นทุนห้าร้อย
ใช่ไหมตอนนั้นมันขายห้าร้อยใช่ไหมอ๋อไอยอดแม่งกำไรอื้อเลย
ใช่ ตอนที่พี่ปิ่นโต โอ้โหเองข้าขายให้เองข้าไม่ได้ขายให้คนอื่น
แค่แค่
ข้าไม่ได้อยากได้กำไรอะไรมากมายหรอกนะข้าไปเอาให้
แต่คือแบบ
อะนัว
พ็อกช็อป
กบ
พ็อกช็อปที่ให้ทุกวันคือลบล้างความผิดของเขาได้หรือเปล่า
ไม่ได้เองเพราะว่าเขาก็ยังเขาก็อยู่กับเขาคนนั้นทุกวันเขาก็เห็นเขายืนคุยกันทุกวันเขาอาจจะอยากแบบว่าเขาอาจจะชอบวัตถุโบราณหรือเปล่า
เฮ้ยเขาอาจจะแบบเขาอาจจะแบบ ไม่เขาอาจจะ ไม่ค่ะอาจจะแบบบังเอิญเจอกันแล้วก็เออรู้จักกันก็เลยแบบคุยกันสนทนากันเฉยๆก็ได้
เขาเขาไม่อยาก return หรือไง
ไปแล้วนะจ๊ะสายเมากับสาย
เขาโอ้ถ้าเขา return เขา return ไปนานแล้ว
สายจิ้มจุ่ม
เออ ใช่เหรอเขาเขาเขาอาจจะ return ไม่ได้เพราะว่าตอนนี้ผู้หญิงเขาคบอยู่กับอีกคนนึงไม่ใช่เหรอ
ใช่ ไม่ใช่
เขาคบกับเสี่ยก๊อตไม่ใช่เหรอ
เขาไม่ return หรอก คือเองถ้าเขา return อ่ะเขา return ไปตั้งนานละคือแบบก่อนหน้าที่จะคบกับแจ็คก๊อตนุ่มนิ่มก็ไม่ได้มีใคร
อ่ะเองไม่แน่หรอก อ่ะ อ่ะไม่รู้
เขาก็ไปไม่คือคือที่ข้าได้ยินมาก็คือแบบ
น้ำแข็ง
พยายามไปคุยกับไอ้ ซ้ำเลยซ้ำเลย
พยายามอะไร
พยายามพยายามไปไปหาเรื่องคุยกับอ่าพี่สตีฟตั้งนานตั้งแต่แบบเขากลับเข้ามากลับเข้ามาในเมือง
กระเป๋าสี่สองหก ถึง เอ้ยสองสี่หกสองสี่หก
แต่เขาก็ไม่ได้ return ไง
เขา return กันไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่มีเองไปเอามาจากไหน
ไม่รู้
เขาเหมือนคล้ายๆแบบกลับไปคุยแต่ก็คือไม่ได้กลับไปคบไง
ก็ตอนช่วงที่เป็นหมาก็ช่วงที่เป็นหมาเอง
ซ่อมรถด้วยครับช่าง
ร้อย
ไม่เขาเหมือนจะกลับไปคุยแต่เขาไม่ได้กลับไปคบไงแต่ก็คือแบบว่าอารมณ์แบบว่าอ่า
เอง
ไอ้ดึง
เองคือแบบ
ครับผม
คนเก่าอ่ะตอนจบมัน
มึงมาใคร
มาคนเดียวครับ
ก็แบบเดิมอ่ะ
ไม่ไม่ไม่
อารมณ์ประมาณนั้นอ่ะ
แล้วผู้หญิงคนนี้ใคร
เขาเขา
ผมมามอไซค์ครับ
เขาเขาเขาคบ
อ๋อโอเค
เขาคบกัน ตอนช่วงนู้นตอนช่วงที่เขาเป็นหมา
ไอ้ดึงจ่ายให้หน่อยดึง
เพราะว่า ตอนแรกอะข้าจะลุกตั้งแต่ข้าตอนที่เป็นหมาแล้วแล้วเหมือนแบบว่าข้าก็เห็นเขาอยู่กับคนเนี้ย
ใช่ ครับ ช่างเรียกอะไรครับ ช่างครับ
บ่อยมาก
เองจะลุกไปไหน
ช่างครับ
เองนั่งไม่ได้เหรอ
ลุกไปกิน อย่างอื่นไงเข้าห้องน้ำดีเองปวดฉี่อะ เออแล้วแบบว่าก็เห็นว่าคบกันเขาก็เลยแบบว่าเออไม่ได้ไม่ได้อะไรไม่ไม่ไม่ได้สานต่อ
ทำครับ หมูดับ เล่นอะไรอ่ะ
แต่แบบว่าตอนนี้ก็ยังก็ยังวนเวียนอยู่กับคนเดิมอ่ะ
แต่เขาว่าเขามีใจให้
เอง
นี่ของสภาครับ
เอง
เขามีใจให้ทุกคน
ได้แล้วครับนะ
เองแต่เขาไม่เคยส่งข้าวส่งน้ำใครนะ
เองจะรู้ได้ไงเขาไม่ได้ส่งผ่านเองซะหน่อย
อะไรอ เอา
เออ
ข้าผิดเหรอ
เออไม่ได้ผิดข้าแค่บอกว่าเขาไม่เคยส่งผ่านเองซะหน่อยถูกไหม
ไม่ก็คือแบบ
อันนี้ก็คือแบบว่ามารยาทไงเองเข้าใจป่าวว่าเออเขาให้มาผมก็ให้ไปเหมือนกัน
อะไรอีกอะ ขึ้นมา
มารยาทอะมารยาทอะ
ขึ้นมา
ไม่ไม่เว้ยก็คือเขาบอกว่าเขาจะส่งให้เองทุกวันเลยนะ
ไม่ ต้องเติมน้ำมันก่อนแป๊บนึง
เองบอก เองเองไปฟังมาจากไหน
ก็ก็ก็เขาไอ้ก็เขาเอาเอาข้าวมาให้ข้าใช่ไหมเขาก็เขาก็อ่ะเขาก็แซวกันเลย ส่งข้าวให้กันอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าผมจะผมกะจะส่งให้เขาทุกวันอะไรอย่างนี้
และ อ่ะฮะ หรอ
ใช่ใช่
ส่งให้ข้าวให้กันทุกวันแต่ไม่มีเบอร์กัน
ใช่ คนไม่มีใจเขาไม่ทำแบบนี้หรอกจริงๆเอง
ใช่หรอเขาอาจ
เองอะเปิดเปิดใจให้เขาหน่อยเขาอาจจะแบบกับคนนั้นเขาอาจจะไม่ได้คิดอะไรแล้วอาจจะแบบคนรู้จักพูดคุยกันเฉยๆอะไรอย่างนี้
กิม
หรอ
ฝากฝากลงกล่องสภาให้
ใช่
เองนี่เองเขาเขาจ้างเองมาพูดเท่าไหร่
หน่อยได้ปะ พันหนึ่งอะ
<laughs>
ลงยัง
เราไม่ไว้ใจมึงแล้วนะถ้ามึงแข็ง
ใช่ใช่ฝากฝากลงให้ของไอ้สตีฟ
ทำไมเองเห็นข้าเป็นคนอย่างนั้นวะอย่าเลย
เป็นสองกล่องอะ
แข็งเองจำได้ไหมก็กี่ครั้งที่เองไปเอะที่อ่ะครั้งนั้นค่าค่าฝังใจมาก
ร้อย
เท่าไหร่นะ
ไอ้ยาเปล่าก็ยาเปล่า
สามหมื่น
คนละเรื่องกันเอง
เขียวเขียวอย่างนี้ก็ยาเปล่า
อ๋อ ข้าก็นึกว่าแบบว่าเขาแบบว่าเออน้ำแข็งช่วยช่วยพูดเรื่องสตีฟแบบว่าตีฟดีมากตีฟนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยเอง
ฮัลโหล
ไม่มีเขาจะมาทำอย่างนั้นทำไม
เอ้า ได้คะแนนไง
รอยกอยาเปล่าเนี่ย
ให้คะแนนไปถ้าเขาไม่รู้สึกอ่ะเอาเองคิดนะถ้าเขามาจ้างค่าจริงก็แสดงว่าเขาอยาก
เองไม่เองเออ
อยากแบบอยากแบบ
เป็นแบบไทย
อยากแบบอยากได้ความรักจากเองจริงๆไม่งั้นเขาจะมาจ้างข้าทำไมถ้าถ้าเองคิดว่าเขาจ้างข้าจริงๆนะใช่ไหมเพราะว่าถ้าเขาไม่คิดอะไรเขาจะมาจ้างข้าเพื่อมามาบอกเองว่าเขาอย่างนั้นอย่างนี้ทำไมใช่ไหม อันนี้คือเขาไม่ได้จ้างแต่คือแบบ ก็คือความรู้สึกข้าคือแบบเขาก็ดูก็ดูแบบใส่ใจอ่ะส่งข้าวส่งน้ำให้เองทุกวันอะไรอย่างเงี้ยข้าเลยแบบอยากเชียร์เพราะเองเพราะเองเองลังเลใช่ไหมเองบอกเขาว่าเองลังเลเพราะว่าเห็นเขาแบบอยู่กับ
อ๋อโอเค
คนเก่าเขาบ่อยอย่างเงี้ยข้าก็เลยอยากบอกบอกให้เองเปิดใจให้เขาหน่อยเขาอาจจะแบบ ไม่ได้คิดอะไรแล้วอาจจะคุยกันเพราะว่าเคยรู้จักกันเคยสนิทกันอะไรอย่างงี้ก็ได้
อ๋อแบบว่ามองโลกในแง่ดีอะเนาะ
ใช่ ไม่ก็คือถ้าถ้าเองไม่สบายใจก็มันก็ต้องถามอ่ะถ้าจะเปิดใจให้กันแล้วเราก็ต้องถามว่า
เองเองคือตอนเนี้ยข้าไม่ใช่ทั้งสถานะคนคุยหรือไม่ใช่ทั้งสถานะอะไรไงเองก็เข้าใจใช่ไหมว่าไอ้คนคุยก็ไม่ใช่ก็เป็นแค่แบบว่าคนส่งข้าวส่งน้ำให้กันเฉยๆอ่ะ
ไม่ไม่อันอันลายเนี้ยแบบไม่เดินไม่อะไปแล้วนั่นไง
เขาก็อาจ ตกใจหมดเลย เขาอาจจะแบบอยากเลื่อนเลื่อนขั้นแล้วอะไรอย่างนี้ก็ได้คือแบบก็ก็เห็นส่งข้าวส่งน้ำกันมาจะเป็นอาทิตย์แล้วเนี่ย
ก็ส่งกันไปต่อก่อนแล้วกันเนาะ แต่พรุ่งนี้ข้าไม่ส่งนะเดี๋ยวค่อยส่งอีกทีวันหลัง
เฮ้ยเขาจะรู้สึกใจหายไหมว่าเองไม่ส่งอย่างเงี้ย
เอาพรุ่งนี้มันเป็นวันวันวันพิเศษถ้าเขาค่าส่งไปแล้วเขาจะคิดยังไง ค่าค่าส่งค่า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 ส่งอย่างอื่นก็แล้วกันอ่ะน้ำแข็งกระเป๋าเลขอะไร
ส่งดอกไม้
กระเป๋าเลขอะไร
โอเคโอเค กระเป๋าสามหนึ่งสี่
อ่ะอันนี้ของวันพรุ่งนี้
โอเค ให้หนึ่งดอกเลยเหรอ
ฮะเองจะให้ข้าเป็นให้เป็นช่อเหรอ
อ่ะเฮ้ยค่อยๆไปตอนอ่ะเอาเป็นช่อค่อยให้เป็นตอนเป็นแฟนก็ได้อ่ะ
ไม่เอา เขาเขาไม่ได้สำคัญขนาด อ่ะไม่เอาครับไม่ให้ผมรับอย่างเดียวนะ
ซ่อมรถหนะครับ
อ่ะเหรอ
ใช่ครับเป็นช่อผมจะไม่ให้ใครผมรับอย่างเดียว อันนี้ของวันพรุ่งนี้ ก็ ข้าอาจจะไม่ได้เข้ามาตอนกลางคืนถ้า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 หลังเที่ยงคืนเองเจอเองก็ข้าฝากให้เองให้ด้วยแล้วกัน
โอเคโอเค
ก็เหมือนเดิม โดยไม่ต้องบอกว่าชื่อกับใครว่าใครส่ง
โอเคค่อยๆรู้อยู่แล้วแหละ
แต่เขาก็น่าจะรู้อยู่แล้วแหละเนอะ
ก็ใจใจสื่อถึงกันนะเนอะก็คือแบบไม่ต้องพูดก็รู้ใจอะ
ก็บอกว่าวันนี้วันวันนี้ไม่ได้ข้าวนะครับ แต่เขาส่งอันนี้มาให้
โอเคโอเค
แค่นู้น เดี๋ยวข้าไปเอาดอกไม้ให้
โอเค
ทีหลังแค่จะอยู่อู่ก่อน
แล้วคุณอาริเชียนตื่นหรือยังอะ
เขาว่ายัง ข้าลองโทรปลุกดีกว่า อุ้ยทำไมหน่วงจังวะเอง
เออข้าเปิดวอลไม่ขึ้น
ใช่มันมีมีคนขึ้นรถไม่ขึ้นด้วย เฮ้
ครับ
เปล่าครับไม่มีอะไร